I know all the rules.
มัน wraith ดีกว่า ตอนนี้ตอนอยู่ในวอยมันวิ่งไวอยู่ปะ
It's time. I'm the jump master. Here we go. Ready up. Look at this. Yes. They might have seen you.
เชี่ยทันไหมเนี่ย กลัวไม่ไหวกลัวไม่ไหวกลัวเอาปืนดีกว่าไปเอาปืนมาแล้วค่อยนี้ดีกว่า
I've broken enemy shield. Enemy shield broken.
ดาบหลุดมือไปดิ ไอ้ดาบ หมานี่ไอ้หมา
Down another. Whole squad's down.
ตัดให้ขาดเลย ชับชับชับ
We made the right choices.
ไอ้เอาสาแม่งอย่างแรง มันมีทั้งดาบสั้นดาบยาวเลยว่ะจังหวะนี้ ดาบเป็นอีเวนต์ครับดาบเป็นอีเวนต์ เชี่ย อ๋อมิดลาด
Enemy shield broken. I downed him. 1 second. We got this. Taking shots. Enemy shield down. Heads up. The ring's moving. Down another. Enemy. Broken enemy shield.
โอ้โห
That was the last one. This won't hurt.
อุ้ยเชี่ย on the right ไอ้
Taking shots. Phasing. Setting a portal. Portal placed.
หาไม่เจอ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 ไม่ เจอไม่เจอไม่เจอ
Healing up.
มันน่ากูไม่เจอแย่
Eyes are open though.
คือถ้าเจอคนที่แบบโลกอ่ะแล้วยิงจนกระสุนหมดอ่ะโดน กระเป๋าป่ะน่ะ
ในคลิปนี้เนี่ยดาบมันเท่มากเลยใช่ไหม เพราะงั้นของมันต้องมีหรือเปล่า ถ้าใครอยากที่จะได้ดาบมาใช้เท่ๆเนี่ยทักหาร้าน Termcodegame เลยครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาร้าน Termcodegame ทางร้าน Termcodegame เนี่ยจะเป็นเติมแบบ ID Pass นะครับสำหรับ Apex Legends แล้วทางร้าน Termcodegame เนี่ยไม่ได้เติมแค่ Apex Legends นะ เกมอื่นก็รับเติมด้วย อย่าลืมใช้โค้ด TGNUTS25 เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติม แล้วอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ
Got our squad mate's banner.
Follow the Evo Harvester here.
เฮ้ยเก็บไม่ได้ โอ้ย เชี่ยมันโคตรผิว
Set the portal.
มันวิ่งไวขึ้นปะวะ คือตะกี้มันแบบ ใช้คำว่าอะไรดี มัน แบบ
I made the right choices.
มัน ลื่นอะ
I'm at max level. Path's chosen. Got an idea where it leads.
มันไม่ใช่ว่าอัตราเร่งจนถึงความเร็วสูงสุดมันเพิ่มขึ้นไม่ใช่เหรอคุณเมลแต่ความเร็วในการวิ่งมันน่าจะเท่าเดิมปะ ไวขึ้นด้วยเหรอ
Placing a portal.
เอออย่างนี้มันไวกว่าปะ เดี๋ยวถ้าผมกดคลิกซ้ายอะ เฮ้ยเชี่ยเออผมว่ามันวิ่งไวจริงแม่งไวแบบ มากอะ
Set the portal.
มันไม่ได้เขียนว่ามันวิ่งไวขึ้นแต่ผมรู้สึกเลยว่าแม่งวิ่งไวอะ
Going to phase.
โอ้โหแล้วกดปุ๊บแม่งไปเลย
Attention, delivering replicator.
ผาดก็แก๊ปไกลขึ้นเหรอเออเกมนี้แม่งชอบแบบ buff นู่น buff นี่แล้วไม่บอก
Eyes are open.
Horizon ทำอะไรอ่ะ
Let's go over there.
เออใช่ใช่ใช่ ping ตอนเกาะซิปได้เออมันอยู่ๆมันก็ bug เว้ยอันเนี้ยแล้วมันก็กลับมาแก้ละดีแล้วแล้วผมเป็นคนที่แบบ ping บ่อยคนที่แบบใช้ ping บ่อยๆแม่งแบบโคตร pain อะไอ้ bug อันเนี้ยดีจริงอันนี้ควรแก้นั่นละเออ
Package coming in.
Alter can you ulti Alter
Let's check out that way. Tower.
อุ้ยแล้วพอดาบมันอยู่บนหลังมันอย่างเท่อะ เฮ้ยเอ้า Alter ulti please ulti ulti panda panda can you ulti ulti ได้ไหมครับแพนด้าแพนด้าอุรุโตสกัตเตคุดาไซ หรือกูต้องพูดจีน ว้าว
Replicator entering orbit.
Alter ใช้ ulti ได้ไหม ulti teleport open the teleporter panda panda ulti ulti yes
Using our void nexus. If these felt less turbulent.
ไอ้นี่ชอบให้เซาซี แม่งไง พูดดีๆไม่ชอบ เดี๋ยวนะไม่มีคนเก็บเคเบิลมาหรอ
Opening fire. Enemy shield broken.
Getting shot at. Need to recharge my shields.
อ้าวแม่งอันตีออกไปด้านนอกกัน
Firing.
Teleport teleport teleport
Listen, let's move here.
ได้โปรดได้โปรดได้โปรด
Let's go this way.
โอ้ยโอเคมันถือเป็นเรื่องดี สรุปก็คือดาบกับปืนอันไหนชนะแชทปืน
Recharging my
นี่สาเหตุที่ในสงครามนะเขาไม่ใช้ดาบกันแล้ว
I'm hurt. Using a Phoenix.
นี่กินระยะใกล้เลยเว้ยต้องบล็อกอะต้องเชิงก่อนเอาล่ะ
Contact.
let's go อุ้ยอ๋อตะกี้คือมันบล็อกอยู่เหรอ
Another squad attacking. Enemy shield broken. I downed enemy.
อ๋อ
Hostile spotted. Opening fire. Need to recharge my shields. Void Nexus here. Let's go.
Go back go back go back go back
Let's go this way. 45 seconds, rings.
เอาไงโอ้มันไม่ฟังอ่ะสู้ก็ได้ใช่ผมหนีคนเดียวก็ไม่ได้
Taking damage.
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกู
Killed an enemy. 10 seconds. The ring's close. Broken enemy shield. That was the last one. Nice work. Two of those squads remain. This won't hurt. Ring's moving. Punching a tunnel.
เปิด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  <coughs> เฮ้ยมีกี่ตัววะ
I downed an enemy.
อุ้ยอุ้ยเกือบ
Killed an enemy.
เอ้ยอย่างเท่
Countdown.
แต่ตอนโดนสองตัวลุมฟันนะไอเชี่ยน่ากลัวมากน่ากลัวแบบโอ้โห เออแต่ตอนนี้สนุกดีตอนนี้สนุกดี Apex ก็สนุกอยู่